สำหรับ Black Mamba Jersey เนี่ยนะคะโคบี้ไบรอันเนี่ยเป็นคนออกแบบเองค่ะ ถือเป็นหนึ่งใน City Edition แล้วก็เป็น Raw Series ค่ะ เสื้อเนี่ยมีการดีไซน์แบบเป็นคอกลมคว้านลึกค่ะ ที่มาจากเสื้อแข่งทีม แอล เอ ในยุค Showtime นั่นเองค่ะ ลายเสื้อเนี่ยค่ะจะเป็นลายเกล็ดงูสวยงามมากๆ ตามฉายาของโคบี้ไบรอันเลยค่ะ พอได้สวมใส่แล้วเนี่ยรู้สึกถึงพลังของ Black Mamba เลยค่ะ สมกับเป็นเสื้อดำนำชัยของทีม แอล เอ Lakers จริงๆ
อืม
ของมันต้องมีจริงๆค่ะไม่แน่
ครับ สั่งซื้อได้ทาง Facebook นะครับ ไลน์ แอด หรือจะเป็นเว็บไซต์
รีบๆเลยนะคะ ของเหลือน้อยทุกทีแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวคราวรอบๆลีกรวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานกันค่ะ
เราไปเริ่มกันที่เกมไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับของ Minnesota Timberwolves เมื่อวานพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Utah Jazz ตอนแรกๆเนี่ยใครต่อใครก็คิดว่าเกมนี้เนี่ย Utah Jazz ต้องล้างแค้นคืนแน่นอนครับและตอนแรกก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า Utah Jazz เนี่ยนำห่างไปถึง สิบสี่ แต้มในช่วง quarter แรกแต่ T-Wolves บอกไม่ยอมครับเมื่อวานพวกเขาได้ D'Angelo Russell นะครับกด สาม คะแนนไปถึง เจ็ด ลูกโอ้โหเรียกว่ายิงยังไงก็ลงจริงๆรวมไปถึงคาร์ลแอนโทนีทาวครับโจมตีวงในวงนอกสลับกันไปมาต่อสู้กับรูดี้โกแบร์ได้เป็นอย่างดีและสุดท้ายครับจากที่ตามๆอยู่ก็ไล่บี้มาตีเสมอและก็แซงขึ้นนำแต่ในช่วงท้ายครับเป็นช่วงที่สนุกมากๆยูทาห์แจ๊สไม่ยอมง่ายๆแต่พวกเขาก็พลาดไปครับจากรูดี้โกแบร์สับสนตัวประกบครับแล้วก็เป็น D'Angelo Russell ที่เข้าไปวางนิ่มๆครับแต่ตามด้วยไมค์คอลลี่ที่ turnover สุดท้ายทำให้ยูทาห์แจ๊สแพ้ไปอย่างไม่น่าเชื่อจริงๆครับถือว่าเป็นเกมพลิกล็อกมากๆชัยชนะของทีวูฟเมื่อวานครับทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถกวาดซีรีส์ในฤดูกาลปกติใส่ยูทาห์แจ๊สทั้ง สาม เกมเลยนะครับไม่น่าเชื่อทีวูฟนี่คือทีมรองบ๊วยของลีกในฤดูกาลนี้นะครับในขณะที่ยูทาห์แจ๊สนี่คือทีมอันดับหนึ่งของลีกต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับในเกมเมื่อวานเนี่ยถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่ทีมทีมหนึ่งที่มีผลงานชัยชนะเนี่ยไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถกวาดซีรีส์ในฤดูกาลปกติใส่ทีมที่มีผลงานชนะระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแบบนี้ครับไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ เมื่อวานยูทาห์แจ๊สเนี่ยโอ้โหเสียเชิงไปเลยแม้ว่าผลแพ้ชนะเนี่ยครับมันจะไม่ได้มีผลอะไรมากมายกับยูทาห์แจ๊สครับแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่าการพ่ายแพ้แบบเมื่อวานของยูทาห์แจ๊สเนี่ยมันทำให้พวกเขาเนี่ยเสียเหลี่ยมการเป็นทีมอันดับหนึ่งของลีกจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆมองย้อนกลับไปนะครับในช่วง สิบสอง เกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เคยเจอกันเนี่ยพวกเขาผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทีมละหกครั้งนะครับเรียกว่าทีวูฟเนี่ยเหมือนเป็นของแสลงชิ้นหนึ่งนะครับของยูทาห์แจ๊สเลยก็ว่าได้ชัยชนะเมื่อวานครับเลยทำให้มินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยในยามที่พวกเขามีคาร์ลแอนโทนีทาวกับดีแอนเจโรรัสเซลอยู่ในสนามในฤดูกาลนี้พวกเขาชนะ แปด แพ้ หก ถือว่าทำได้โอเคมากๆนะครับไม่น่าเชื่อจริงๆโดยเฉพาะดีแอนเจโรรัสเซลตั้งแต่ที่กลับมาจากการบาดเจ็บผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่เข่าเนี่ยนะครับเขายังคงเป็นตัวสำรองนะครับแต่เป็นตัวสำรองทีเด็ดจริงๆครับผลงานในการทำแต้มเฉลี่ยช่วง สิบสอง เกมที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ ยี่สิบ แต้มไม่ธรรมดานะครับพอลงมาปุ๊บเนี่ยเลยกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้กับทีวูฟได้เป็นอย่างดีการยิง สาม คะแนนของเขาเนี่ยกระโดดขึ้นไป สี่สิบ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในช่วง สิบสอง เกมที่ผ่านมาเรียกว่าทำผลงานได้ดีกว่าตอนที่ตัวเขาอยู่กับ Golden State Warriors ด้วยซ้ำนะครับน่าติดตามจริงๆครับว่าในฤดูกาลหน้าครับถ้าสมมุติว่าทั้ง สาม คนยังอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น D'Angelo Russell Karl Anthony Towns Anthony Edwards เนี่ยถ้าเกิดทั้ง สาม ไม่เจอปัญหาบาดเจ็บ แล้วก็ไม่มีเรื่องไวรัสโควิด สิบเก้า เล่นงานอะไรใดๆได้อีกเนี่ยทีมของพวกเขาจะไปได้ไกลขนาดไหน พร้อมกับลุ้นหวยดราฟต์จะเอาใครเข้ามาเติมทีมเรียกว่าทีมของพวกเขาถือว่ามีพรสวรรค์จริงๆนะครับน่าเชียร์มากๆในอนาคตยาวๆ
จริงค่ะอืม
ในส่วนของยูทาห์แจ๊สครับโจอิงเกิลเนี่ยเขาลงสนามทำการแข่งขันด้วยเปอร์เซ็นต์การยิง สาม คะแนนที่ดีที่สุดของลีกณขณะนี้นะครับแล้วพอเปิดควอเตอร์แรกมาเนี่ยโอ้โหยิง สาม คะแนนเป็นว่าเล่นเลยกดไป สาม ลูกรวด แต่หลังจากนั้นเนี่ยยิง สาม คะแนนไม่ลงสักลูกเลยนะครับสำหรับโจอิงเกิลมันก็เลยทำให้เกมของยูทาห์แจ๊สที่ไม่มีโดโนแวนมิเชลเนี่ยเกมบุกไม่ค่อยไหลลื่นครับพอยิง สาม คะแนนไม่มา ในส่วนของรูดี้โกแบร์ครับจังหวะสุดท้ายที่เขาพลาดสับสนการเล่นตัวประกบเนี่ยนะครับทำให้ดีแอนเจโลรัสเซลเข้าไป layup ง่ายๆเนี่ยเขาบอกว่า play นี้เนี่ยมันทำให้เขาดูบื้อไปเลยดูโง่ไปเลยครับเขาบอกแบบนี้ครับนี่คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับว่าทำไมทีมอันดับหนึ่งอย่างยูทาห์แจ๊สเนี่ยบรรดาสื่อหรือว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ไม่เคยคิดเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ได้นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับ
เราไปต่อกันที่ Miami Heat รับการมาเยือนของ Chicago Bulls ค่ะ ตุนว่าในเกมการแข่งขันเมื่อวานเนี่ยในใจ Bulls เนี่ยคงคิดอย่างเดียวว่าถ้าแพ้เนี่ยตกรอบกลับบ้านเกมเมื่อวานเนี่ยค่ะต่อสู้กับ Miami Heat ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการยิงวงในหรือว่าวงนอกรวมไปถึงการเล่นเกมรับ จากที่เสมอกันค่ะในช่วงกลางควอเตอร์ที่สี่เนี่ย Chicago Bulls กดดันเกมรับใส่ Miami Heat ทำให้ยิงลงเพียงแค่ สอง ลูกเท่านั้น แล้วก็ run ชุดใหญ่ค่ะ สิบสาม ต่อ ห้า คว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยม และก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่พวกเขาต้องการเป็นอย่างยิ่ง เกมเมื่อวานเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิดนะคะ ในยามที่แซค ลาวีนเนี่ยยังคงอยู่ในโควิด สิบเก้า Protocol ค่ะ ทีมชนะ สี่ แพ้ สาม ยังคงอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ตามหลังวอชิงตันวิซาร์ดเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น นอกจากจะคว้าชัยชนะแล้วเนี่ยค่ะชิคาโกบูลส์เนี่ยเขายังต้องแช่งให้วอชิงตันวิซาร์ดกับโทรอนโตแรปเตอร์สแพ้ด้วยค่ะ พวกเขาถึงจะยังคงมีโอกาส แต่อย่างไรก็ตามค่ะ พวกเขายังคงต้องการแซค ลาวีนนะคะ และตอนนี้ก็ยังคงไม่มีรายงานเลยค่ะ ว่าจะสามารถกลับมาลงทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปค่ะ ในฝั่งของไมอามี่ฮีทค่ะ เป็นเกมที่พวกเขาเนี่ยพลาดชัยชนะ แล้วก็พลาดโอกาสที่จะกลับไปอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟจริงๆ แล้วเนี่ยเป็นเกมที่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว ดันแคนโรบินสันค่ะยิง สาม คะแนนลงเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นทำให้สถิติการยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย สอง ลูกของเขาเนี่ยหยุดที่ ยี่สิบห้า เกม
เราไปต่อที่ความยอดเยี่ยมของเดนเวอร์นักเก็ตส์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมมฟิสกริซลีในเกมเมื่อวานเนี่ยนิโคลาโยคิชยังคงมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การสร้าง play ให้กับเพื่อน แม้ว่าจะพลาดการทำ triple double ก็ตาม แต่การทำ double double ของเขายังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมดเลยนะครับ หกสิบเอ็ด เกมที่ทีมทำการแข่งขัน สามารถทำ double double ได้ถึง ห้าสิบสาม เกมนะครับจาก หกสิบเอ็ด เกมที่เขาลงทำการแข่งขันนำลีก เอ็น บี เอ อยู่ในขณะนี้ครับยังคงเป็นเต็งหนึ่งนะครับในการคว้า เอ็ม วี พี ของฤดูกาลแล้วก็ไม่ใช่แค่นิโคลาโยคิชคนเดียวนะครับที่มีผลงานโดดเด่น อีกคนหนึ่งครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ครับโอ้โหนับวันนับวันจะยิ่งยิงดีขึ้นดีขึ้นไม่ว่าจะเป็น สาม คะแนน สอง คะแนน และเมื่อวานเนี่ยครับโค้ชมาโลเนี่ยเขาชื่นชมเลยนะครับว่าไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยไม่ได้มีแค่รอจังหวะในการยิง สอง หรือ สาม เมื่อวานเนี่ยยังมีการตัดเข้าไปรอรับลูกจากเพื่อนแล้วก็ยัดห่วงที่จะเป็นการวิ่งหาช่องทางรับบอลนะครับแล้วก็สร้างจังหวะทำแต้มของตัวเองเรียกว่านับวันนับวันการเล่นเกมบุกของเขาเนี่ยจะทรงประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ทำให้ Denver Nuggets เนี่ยสามารถครองเกมและก็เอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ สอง ของ Michael Porter Junior เท่านั้นนะครับ แต่ผลงานของเขาตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของ NBA นะครับ ผลงานตอนนี้ของเขาคือ สิบแปดจุดห้า แต้มต่อเกม เจ็ดจุดหก rebound การยิง field goal อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ การยิง สาม คะแนนอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เขากลายเป็นผู้เล่นปี สอง คนแรกแล้วก็คนเดียวในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถมีค่าเฉลี่ยอย่างน้อยนะครับ สิบห้า แต้ม ห้า rebound ยิง field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิง สาม คะแนน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เคยมีผู้เล่นปี สอง คนไหนครับสามารถทำได้แบบนี้มาก่อน นี่ถือว่าเป็นของล้ำค่าจริงๆนะของ Denver Nuggets และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่จามาล เมอร์เร่เนี่ยเขาเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกไม่สามารถลงทำการแข่งขันในฤดูกาลที่เหลืออยู่ได้เนี่ยไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยก้าวขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของเขานะครับกระโดดขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าจุดเจ็ด แต้มต่อเกม การยิง field goal เนี่ยระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ การยิง สาม คะแนนกระโดดขึ้นมาเป็นระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วง เจ็ด เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะ หก แพ้แค่ หนึ่ง เท่านั้นนะครับหลังจากที่จามาลเมอร์เร่บาดเจ็บนี่คือตัวอย่างที่ดีมากๆครับในฤดูกาลที่เหลืออยู่เขาก้าวขึ้นมาได้อย่างที่ทีมต้องการจริงๆ แต่สิ่งที่แฟนๆและก็สื่อเนี่ยเขาจับตามองนั่นคือการเล่นของไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ในเพลย์ออฟครับผลงานในฤดูกาลปกติเนี่ยกับเพลย์ออฟเนี่ยมันแตกต่างกันจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นการเล่นการเป่ากรรมของกรรมการต่างๆ
อืม
ความเข้มข้นในการต่อสู้ เรามาจับตากันดูดีกว่าครับว่าในช่วงเพลย์ออฟเนี่ยถ้าเกิดเขายังคงทำได้แบบนี้เนี่ยเดนเวอร์นักเก็ตก็มีลุ้นอยู่นะครับ
เราไปดูผลงานอันยอดเยี่ยมของ New Orleans Pelicans เมื่อวานรับการมาเยือนของ แอล เอ Clippers พวกเขาได้การจ่ายบอลที่ดีค่ะของ Lonzo Ball ทำให้เกมของ Pelicans นั้นไหลลื่น การยิงต่างๆของผู้เล่นในทีมทั้งวงในวงนอกทำได้ดี รวมไปถึง Zion เช่นเคย พวกเขาสามารถเบรกความร้อนแรงของพอลจอร์จค่ะ จากที่มีค่าเฉลี่ยถึง ยี่สิบสี่ แต้มต่อเกมเนี่ยเหลือเพียงแค่ เก้า แต้มเท่านั้นเมื่อวานค่ะ จากกลางกลาง quarter แรกเนี่ย New Orleans Pelicans สามารถขึ้นมานำแล้วก็นำม้วนเดียวจบไม่เปิดโอกาสให้ แอล เอ Clippers เนี่ยกลับขึ้นมาได้เลยนะคะ และในเกมเมื่อวานค่ะในช่วง quarter ที่สามเนี่ยที่พอลจอร์จมีอาการเจ็บข้อเท้า แต่ก็ยังคงสามารถเล่นต่อไปได้ค่ะ หลังจากจบเกมเนี่ยอาการเจ็บก็เริ่มมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะเกมหน้าที่จะเจอกับ Phoenix Suns ในวันพฤหัสนี้ก็ยังคงไม่แน่ใจว่าพอลจอร์จจะสามารถลงทำการแข่งขันได้หรือไม่
เราไปต่อกับเกมของ Cleveland Cavaliers นะครับเดินทางไปเยือน Toronto Raptors ครับในเกมเมื่อวานเนี่ยทาง Raptors เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้อย่างที่ควรนะครับแต่ประเด็นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ผลแพ้ชนะครับประเด็นที่แฟนๆเนี่ยเขาสงสัยว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนั่นคือจังหวะช่วงท้าย quarter ที่สามเนี่ยนะครับ kevin love เหมือนไม่พอใจอะไรสักอย่างครับจังหวะที่กรรมการเนี่ยส่งบอลเข้ามานะครับบอลลูกบอลเนี่ยมันกลิ้งออกไปข้างสนาม
อือฮึ
กรรมการก็ส่งไปให้ครับส่งไปให้ kevin love เพื่อที่จะเปิดจากเส้นหลังเนี่ยเข้ามาสู่เกมการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งแต่เจ้าตัวเนี่ยหงุดหงิดอะไรไม่รู้ครับก็ปัดบอลทิ้งพอบอลมันเข้ามาในสนามครับผู้เล่นของ
ค่ะ
Raptors เนี่ยก็ตัดไปแล้วก็ส่งให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยยิง สาม คะแนนลง จังหวะแบบนี้นะครับกลายเป็น turnover และในช่วง quarter ที่สี่เนี่ย kevin love ก็ไม่ได้ลงทำการแข่งขันนะครับและเขาก็เข้าห้องพักนักกีฬาก่อนที่เกมเนี่ยจะจบการแข่งขันด้วยซ้ำไม่รู้เกิดอะไรกันขึ้นครับหลังจากจบเกมเนี่ยทางโค้ชของทีมครับ
อือฮึ
บี เจ Bickerstaff เนี่ยเขาก็ได้ออกมาพูดถึงจังหวะนี้นะครับเขาบอกว่า kevin love ในห้องพักนักกีฬาเนี่ยได้พูดแล้วก็ขอโทษเพื่อนร่วมทีมกับสิ่งที่เกิดขึ้น และทุกคนในทีมเนี่ยก็เดินหน้ากันต่อไปครับซึ่งสิ่งที่ตัวของโค้ชเขาออกมาพูดเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่า kevin love เนี่ยได้ขอโทษเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่าเพราะว่าหลังจากจบเกมการแข่งขันไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างถ้าเกิดเป็นนักกีฬาทั่วไปครับไม่ใช่เป็นระดับออลสตาร์ไม่เคยคว้าแชมป์กับทีมมาก่อนเนี่ยจริงๆแล้วต้องโดนปรับต้องโดนทีมลงโทษนะครับห้ามทำการแข่งขันอะไรแบบนี้ครับเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าทางทีม
อือฮึ
Cleveland Cavaliers เนี่ยเขาจะลงโทษ kevin love ในจังหวะนี้หรือเปล่าส่วนตัวแอดมินมองว่าในจังหวะนี้เนี่ยเขาน่าจะไม่พอใจกรรมการครับในจังหวะที่เขาเหมือนเขาโดนผลักอัดเข้ามาข้างหลังเนี่ยแล้วก็เด้งออกไปข้างสนามกรรมการไม่มีการเป่าแล้วพอลูกบาสมันกลิ้งไปเนี่ยกรรมการอีกคนนึงเนี่ยก็ส่งเข้ามาตัวเขากำลังหงุดหงิดอยู่ก็เลยแบบปัดบอลทิ้งไปเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ภายในของ
อือฮึ
kevin love แล้วก็ทาง Cleveland Cavaliers เนี่ยมันเป็นยังไงตัวเขาเนี่ยเคยเป็นแชมป์เคยคว้าแชมป์เคยเป็นออลสตาร์มาก่อนเนี่ยพอมาต้องมาอยู่กับทีมที่แบบพ่ายแพ้ติดๆกันแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับมันต้องเซ็งแน่นอนสำหรับคนที่เล่นบาสมาโดยตลอดจะเข้าใจการพ่ายแพ้เนี่ยมันไม่ได้หอมหวนเหมือนชัยชนะครับตัวของเขาเนี่ยมีข่าวมาโดยตลอดนะครับว่าจะมีการเทรดนู่นนั่นนี่เกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วด้วยสัญญาเนี่ยที่มันมูลค่าค่อนข้างสูงก็เลยยังคงหาทีมที่จะเทรดไม่ได้จริงๆครับดีไม่ดีในฤดูกาลหน้าเนี่ยถ้าเกิดยังคุยกันไม่รู้เรื่องยังหาทางออกไม่ได้เนี่ยนะครับอาจจะจบที่
อือฮึ อือฮึ
buyout ก็เป็นไปได้นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับเชื่อว่าทางผู้บริหารของทีม Cleveland Cavaliers เนี่ยเขาก็ต้องมองนะครับแล้วก็มาพิจารณาถ้าเกิดพวกเขาอยู่ในกระบวนการสร้างทีมแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแจเรต อัลเลนคอลินเซ็กสตันหรือจะเป็นอย่างดาเลียสการแลนด์เนี่ยทั้งสามคนนี้เนี่ยถือว่ามีอนาคตนะครับถ้าเกิดพฤติกรรมแบบนี้ยังคงอยู่ในทีมเนี่ยมันจะทำให้เคมีทำให้บรรยากาศต่างๆในทีมเนี่ยสะดุดเรามาติดตามชมกันว่าในช่วงฤดูปิดฤดูกาลนี้เนี่ยจะมีการเทรดเกิดขึ้นหรือเปล่าครับในจุดนี้น่าสนใจมากๆครับ
อือฮึ ค่ะ เราไปต่อกันที่ข่าวล่าสุดกันค่ะ บรรดาผู้บริหารลีกทั้งหลายเนี่ยต่างก็เชื่อว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้การแข่งขัน Play-in เนี่ยจะต้องเป็นหัวข้อสนทนาหลักแน่นอน
ครับ
และพวกเขาก็ยังเชื่ออีกค่ะว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องมีการแข่งขัน Play-in ต่อไปเรื่อยๆ แต่รูปแบบเนี่ยจะเป็นแบบฤดูกาลที่แล้ว คือเป็นทีมอันดับ แปด อันดับ เก้า มาแย่งกันหาอันดับ แปด หรือจะเป็นแบบฤดูกาลนี้ค่ะ ทีมอันดับ เจ็ดถึงสิบ เนี่ยแย่งกันเพื่อหาทีมอันดับ เจ็ด และ แปด เหล่านี้จะทราบหลังจากปิดฤดูกาลและก็เชื่อว่าจะเป็นมาตรฐานในฤดูกาลถัดๆไปต่อไปจากนี้ค่ะ
ครับ
เรามารอติดตามชมกันส่วนตัวตูนนะคะ ตูนคิดว่าการแข่งขัน Play-in เนี่ยดีมากๆเลยค่ะ คือเปิดโอกาสให้แก่ทีมอันดับท้ายๆ แล้วก็สำหรับทุกทีมใน เอ็น บี เอ ค่ะ ในช่วงฤดูกาลปกติเนี่ยพวกเขาจะต้องตั้งใจเล่นมากขึ้นเพื่อไม่ให้ตัวเองตกไปอยู่ในพื้นที่ Play-in ค่ะ
อืม ใช่
แล้วก็เพิ่มความมันเพิ่มผลประโยชน์ให้กับแฟนๆ อย่างพวกเรานี่แหละค่ะ
เราไปต่อที่ข่าวล่าสุดของ Golden State Warriors นะครับ เมื่อวานเนี่ยเขาปล่อย ไอ จี ออกมาครับว่าเขาจะมีการประกาศหนึ่งให้แฟนๆเนี่ยเฝ้ารอนะครับว่าจะเป็นโครงการอะไรเกิดขึ้น และล่าสุดเขาก็ประกาศออกมาแล้วครับว่าพวกเขากำลังปล่อยโครงการ nft ครับ หรือว่า Non-Fungible Token ครับ เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพ เป็นเพลง เป็นไฮไลท์เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นทีมแรกของ เอ็น บี เอ นะครับที่มีการปล่อยโครงการแบบนี้ออกมา พอพูดถึงภาพถึงเพลงถึงไฮไลท์ต่างๆเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆบาสอย่างพวกเราทุกคนเนี่ยก็ทราบกันดีว่าบน
อือฮึ
YouTube เนี่ยโอ้มีเต็มไปหมดเลย จะโหลดมาเก็บจะโหลดมาดูเมื่อไหร่เนี่ยก็ทำได้ และเขาจะทำไปเพื่ออะไร สิ่งเหล่านี้เนี่ยครับอยากจะบอกเพื่อนๆว่าณเวลานี้เนี่ยมันกำลังเป็นเทรนด์ยอดฮิตนะครับของของอเมริกา
อือฮึ
โดยเฉพาะอย่างของ NBA เนี่ยล่าสุดถ้าเกิดเพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า Top Shot Top Shot นี่เหมือนเป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมาครับให้แฟนๆอย่างพวกเราหรือว่าบรรดานักกีฬาเนี่ยเขามาแลกเปลี่ยนซื้อขายไฮไลท์กันครับไม่น่าเชื่อนะครับมันทำได้จริงๆ ย้อนกลับไปเนี่ยมีไฮไลท์จังหวะหนึ่งครับของ Zion วิลเลียมสันที่เขาบล็อกใส่มาลิกบิสลีย์ครับในช่วงเดือนมกราคมปี
อือฮึ
สองพันยี่สิบ ถือว่าเป็นการบล็อกครั้งแรกในชีวิตการเล่น เอ็นบี เอ ของตัว Zion วิลเลียมสันเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าไฮไลท์นี้เนี่ย สิบสาม วินาทีเนี่ยมีการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญนะครับหรือว่ากว่า สาม ล้านกว่าบาทเนี่ยแหละครับถือว่าไม่น่าเชื่อจริงๆเพราะว่าพวกเราเนี่ยสามารถดูใน
อือฮึ
YouTube ได้เลยสบายๆ การบล็อกของ Zion วิลเลียมสันพิมพ์เข้าไปใน YouTube บอกว่า Zion บล็อกมาลิกบิสลีย์เนี่ยเอาขึ้นมาเต็มเลย
อือฮึ
แต่นี่คือการซื้อขายครับคล้ายๆกับแฟนๆยุค ไนน์ตี้ ที่มีการซื้อขายการ์ดนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นไมเคิลจอร์แดนไม่ว่าจะเป็นชาคิลโอนิลเรียกว่าเต็มไปหมดเลยครับแมจิกจอห์นสันแลร์รี่เบิร์ดเหล่านี้นะครับแปลงร่างกายมาเป็นในยุคปัจจุบันครับเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลตอนนี้มีการซื้อขายไฮไลท์บางจังหวะการยัดห่วงกันเข้าไปลุย layup บางๆ ง่ายๆนะครับบาง play เนี่ยถึง สองพัน กว่าเหรียญก็มีนะครับเพื่อนๆลองไปติดตามชมกันดูครับ Top Shot แต่ส่วนของ Golden State Warrior ในครั้งนี้นะครับเขาต้องการให้แฟนๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมโปรเจกต์นี้ถือว่าเป็นโปรเจกต์หลักโปรเจกต์แรกเลยนะครับของประธานทีมคนใหม่อย่างแบรนดอนชไนเดอร์ครับเขาต้องการให้แฟนๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นการประมูลนะครับตั๋วออนไลน์ครับในเกมที่เขาชนะ เจ็ดสิบสาม ในฤดูกาลปกติเนี่ยครับหรือจะเป็นการออกแบบแหวนตัวใหม่ครับในภาพเป็นโลกออนไลน์นะครับนำมาประมูลกันนะครับและเงินจำนวนนี้เนี่ยทางทีมเนี่ยก็จะเอาเข้ามูลนิธิครับเอาไปช่วยเหลือสังคมทางด้านการศึกษาให้กับพื้นที่ใน Bay Area ครับไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือว่านักศึกษาอะไรก็แล้วแต่ที่ด้อยโอกาส พวกเราทุกคนทั้งโลกตอนนี้ครับอยู่ในยุคโควิด สิบเก้า ครับสื่อบนโลกออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องการทำงานเรื่องธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้คือบนโลกออนไลน์จริงๆ
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้คือเทรนด์ใหม่จริงๆนะครับและ Golden State Warrior เนี่ยเขาก็นำมาเป็นทีมแรกเลยนะครับของ เอ็น บี เอ
เราไปดูข่าวที่น่าสนใจของ Milwaukee Bucks กันซะหน่อยค่ะ ล่าสุดเนี่ยทางทีมได้มีโครงการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับแฟนๆเนี่ยที่จะเข้ามารับชมในสนามได้เลยนะคะ เพียงแค่แฟนๆเนี่ยค่ะเข้าไปในเว็บไซต์ Fiserv Forum แล้วก็เลือกเลยค่ะว่าเกมไหนเนี่ยจะเข้ามารับชมแล้วก็ฉีดอ่าหลังจากที่ฉีดเข็มแรกไปแล้วค่ะ เข็มที่สองจะฉีดเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถนัดมาได้เลยค่ะ เรียกว่าทำทุกวิถีทางเลยนะคะ เพื่อที่จะแจกจ่ายวัคซีนให้ได้มากที่สุดค่ะ และก็เพื่อให้สถานการณ์ทุกอย่างนะกลับมาสู่สภาวะปกติได้อย่างเร็ววัน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมทาง เอ็น บี เอ เนี่ยถึงคาดการณ์ว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยเขาน่าจะรับแฟนๆเนี่ยเข้ามาชมได้เต็มตามความจุปกติ ส่วนพวกเราเนี่ยก็รอกันอีกนิดนึงนะคะ ถ้าสามารถเดินทางได้เมื่อไหร่ค่ะ เราทั้งสองคนเนี่ยจะประกาศการเดินทางแน่นอนค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ถามเข้ามาเยอะแล้วรออีกนิดเดียวเองค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ ช่วงนี้เพื่อนๆดูแลสุขภาพนะคะ ด้วยความห่วงใยจาก เอ็น บี เอ Mania ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราค่ะ
ครับ
ขอไลค์สักนิดจ้ะ
กด sub ด้วยนะครับ
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคน นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ